สวัสดีครับผมจ่าซะนะครับ ก็วันนี้นะครับผม มีสิ่งใหม่มาแบบ ตื่นเต้นอีกแล้วนะครับผมไปซื้อของใหญ่มาอีกแล้วหนึ่งอย่างนะครับผม โปรคลิปน่าจะบอกนะครับผมนั่นก็คือ ทีวีสมาร์ททีวีนะครับผม ขนาดห้าสิบห้านิ้ว โคตรใหญ่เลย ซื้อมาแล้วบ่ฮู้ว่า จะเอาไปใส่อ่ะเต็มห้องนะครับนะ ก็ตื่นเต้นนะครับผม ก็เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นรุ่นใด เป็นดีบอนะครับผมนะครับนะครับผมโอเค แน่นอนผม แอล จี ยู เอช ดี ที วี เอ ไอ นะครับ ขนาดห้าสิบห้านิ้วนะครับผมนะครับ ก็ รองรับ สี่ เค นะครับผม รายละเอียด ตามนี้นะครับ มีระบบ เอ ไอ ปรับ แสงหน้าจออัตโนมัตินะครับผม ต่างๆใหญ่อยู่นะผมอาจจะตั้งไว้ตรงนี้ มันน่าจะพอดีกันอยู่นะครับ เนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่ามา มาแล้วครับผมเรามาเริ่มแกะกันดูเลยนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับผมอาจจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับผม มาเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ตื่นเต้นนะเนี่ย เฮ้ยเปิดออกมาแล้วเปิดออกมาแล้ว ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กล่องเราต้องเก็บไว้ดีๆเพื่อ ขนกลับบ้าน ในก็จะมีอันนี้เป็นสาย ปลั๊กนะครับผมนะครับ ก็ อันนี้อันนี้เป็นขาตั้งนะครับผมขาตั้งสองอันเนาะ ก็วางไว้ก่อน มาเปิดกันเลย มา ลุ้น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  แทน เนี่ยนะครับผมใหญ่อยู่นะ ขอยกออกจากกล่องแป๊บ โอ้โห ปึ๊บดูดิครับ โอ้โหยังใหญ่ เดี๋ยวเราจะใส่ขามันนะครับผม ต้องนอนลงบนเตียงใช่ไหม นี่นะครับผมนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใหญ่ดูดิ ที่นอนห้าฟุต ถ้าวางถ้าวางด้านนี้มันจะเท่ากันเลยเนี่ยผมว่า ประมาณนี้ครึ่งที่นอนอ่ะดูดิ นะครับผมนะขอประกอบขาแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบขามันเลยนะครับผม ซึ่ง ครั้งแรกนะที่ผม ซื้อทีวีเองแล้วก็มีทีวีที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับเพราะว่าแต่ก่อนสมัย รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ จนนะไม่มีตังค์ ก็มีแต่เครื่องประมาณเท่านี้ จนนูนๆนะครับ นะ ประกอบขากันเลยดีกว่านะครับก็ เก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยครับผมถ่ายคลิปด้วยครับไม่ได้อวดไม่ได้อวด นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากไม่ถึงสองหมื่นครับ มี A กับ B A ฝั่งนี้ B นะครับผม มันจะมีล็อกบอกด้วยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนี่ยครับผมมันจะมีเลข B แล้วก็มีตัวล็อกบอกนะครับ ตัวกำกับมันก็มีบอกนี่นะครับผม B เนาะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะประกอบได้หรือเปล่านะครับ มันไม่เคยนะครับผมนะมาครับผมมาประกอบขาแรกขา B นะครับมา ต้องขามันต้อง รูรูใส่กับรูนะครับ ประมาณนี้ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปปึ๊บ แล้วก็หมุน แค่นี้เหรอ อยู่แล้วนะมันไม่เหมือนมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่า มันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรมากกลัวมันหักนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดู ให้ดูภายล่างมัน ประกอบเสร็จนะครับผมมามาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นลำโพงในตัวนะครับผม ตรงนี้ รูลำโพงนะครับ ส่วนตรงนี้ อะไรไม่รู้ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ รับสัญญาณรีโมทด้วยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลำโพง ด้านล่างจะมีประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะครับ อ่านะครับผมมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังช่วงนี้น่าจะเป็น ยึดน็อตติดกับผนังนะครับตรงนี้เป็นพอร์ต เอ ซี ไฟเข้านะครับผม ที่เขาแถมมานะครับ ตัวนี้ก็น็อต น็อตติดผนัง ข้างหลังนะครับผม รุ่นรุ่นนี้นะครับ ขนาดห้าสิบห้านิ้ว รับไฟ ร้อยถึงร้อยสองร้อยยี่สิบนะครับผม ครับอันนี้ก็ปล่อยไปประสิทธิภาพ ส่วนพอร์ตนะครับผม Audio out น่าเป็นออกนะครับผม Audio เสียงน่าจะเป็นเสียงออกหรือเปล่า ต่อ ลำโพงอะไรแบบนี้ แลนนี่มีแลนแล้วก็มี ยู เอส บี ยู เอส บี in สองนะครับหนึ่งรู แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม รูสามนะครับก็แล้วก็จะเป็นสาย เอ วี นะครับผม คอม คอมพอร์เตอร์ in เอ วี in สายต่อกับกล่องจานดาวเทียมอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงซ้ายขวาอันนี้ก็จะเป็น ภาพ <coughs> โอเคครับผมส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมี ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องนะครับผมก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีกหนึ่ง อีกสองนะครับผมสองแถม หมดแล้วตัวนี้น่าจะว่างนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็น สายเสาอากาศนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับผมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผมก็เสียบปลั๊กไปเรียบร้อยแล้วนะมาเปิดไปพร้อมกันนะครับผมมา ตื่นเต้นนะเนี่ยเปิดครั้งแรกเปิดซิ่งไปพร้อมกันนะครับ โอ้ตรงนี้กดหรือเปล่าวะกด เฮ้ยมาแล้วรีโมทอยู่ไหนวะ กดเมนู กดค้างเพื่อปิดทีวี มาแล้วรีโมทอยู่ไหนวะ นี่ไง มาเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะครับผมเปิดมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผม ว่าเออทางร้านเขาก็ลงโปรแกรมมาให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้เสียบกล่องนะครับแค่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม ตอนแรกเราก็ไปต่ออินเทอร์เน็ตก่อนเลย ไม่ใช่ดิ ต้องตั้งค่าต้องกดตั้งค่าปุ่มนี้ ปึ๊บ เลื่อนลงมา ครั้งแรกนะครับอินเทอร์เน็ต แล้วก็เลือก การเชื่อมต่อแบบไร้สาย กำลังเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่นะ โอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ โอเคนะครับผม พอเราเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตแล้วมันจะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับผมโปรแกรมเขาก็ลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาลองเสียงที่มากับเครื่อง นะครับผม เข้า YouTube ไป มาแล้ว YouTube YouTube บนทีวีครั้งแรก เดินมาดูอะไรก่อน ล่าขุนทรัพย์ใต้ลึกหนังใหม่มีหนังใหม่มาให้ดูด้วย เฮ้ยมีหนังนี่เราดูหนังได้นะเนี่ย เอากดผิดขอโทษทีครับ ไปกดออกเฉยปุ่มมันใกล้ๆกัน ปึ๊บแล้วก็ สมัยนี้มันง่ายนะ มีเพลงด้วยกอดเสาเถียง เออ จัดไป ปึ๊บเดี๋ยวเราจะให้ดูคุณภาพ
ความสวยมันมี freedom เสมอ
อันนี้โฆษณา
ที่เซฟอร่าจะสวยแบบไหนก็ได้
มันขึ้นอยู่กับเน็ตเราเลยนะ
ฉัน สุดารัตน์
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ดีนี่หว่า
รัตนโกสินทร์สมุทรสาคร จะดูแลตำแหน่งนี้ตลอดไปค่ะ
เพิ่มเติม
ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณผลโหวต ขอบคุณคณะทำงานทุกท่าน น้ำตกจากสันภูพาน
มันก็จะมีคุณภาพ
ธรรมะ อารย
นี่อันนี้เนี่ยมันจะปรับให้เราอัตโนมัติ นะครับผม น่ะผมกดผิดแล้วเอาใหม่ใหม่ ห้ามกดออกห้ามกดออก เออเพลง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  ก่อเสาเสียง ทดสอบระบบเสียงหน่อยหนึ่ง อู้ดังเกินไปนี่ร้อยเลยเนี่ย เสียงมันจะมีให้เลือกนะ เนี่ยนะครับผมระบบเสียง แบบภาพยนตร์ คมชัด เนี่ยเพลง สุดยอดเสียงเลย โอเคนะครับผมก็รีวิว อวดกันแค่นี้นะครับผมนะครับสำหรับทีวีใหญ่ ห้าสิบห้านิ้วของ แอล ดี แอล จี นะครับผม เครื่องแรกในชีวิตที่ซื้อเองแล้วก็ซื้อเครื่องใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะเอามาแอบเล่นเกมนิดหน่อยนึง พื้นที่อาจจะแคบหน่อยนะครับผมยังไม่ได้จัดห้องอะไรมากมายนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้นะครับผมพามาดู ทีวีใหม่นะครับผมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตายมันฮู้บ่ บ่ได้สนเมื่อสั่นวันดีไผสิมีแฮงก็สร้างทอ บ่ไป
ผมลืมนะครับผมผมเพิ่งเจอน็อตเขาแถมน็อตมาให้ขันด้วยนะสองรูนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเขาไม่ให้มีน็อตนะครับผมเออแค่นี้แหละเขาแถมน็อตด้วยนะครับ